สวัสดีครับ เวลาท่านเลือกซื้อสายแพรนะครับแจ้งนะครับ ในกรณีที่จะซื้อสายแพร JCID นะฮะ JCID ทุกรุ่นนะฮะทุกรุ่นท่านแจ้งฝ่ายขายนะครับ เวลาจะซื้อนะครับ ท่านบอกอาการเขาให้ดีนะครับว่าส่วนบนหรือส่วนล่างเสียนะครับ อันนี้คือส่วนล่าง อันนี้คือส่วนบนนะครับ ก็คือแพรลำโพงบนนั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือส่วนล่างนะครับ ที่จะไปต่อกับกล้อง 2Def นะฮะแบบนี้นะฮะยกตัวอย่างนะครับอย่าง 12 Pro Max เครื่องนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อาการที่เสียแบบนี้นะครับ Face ID เป็นสีเทานะครับ แบบนี้ไม่สามารถกดได้นะครับ ให้เลือกเอาแพรตัวนี้นะครับ แพรล่างนะครับ เป็นแพรล่างคือแพรนี้ส่วนตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ Face ID นะครับ Face ID นะครับ สามารถนะครับ เปิดเข้าไปได้แบบนี้เป็นสีน้ำเงินเข้ม กดเข้าไปได้ กดเริ่ม ฟ้องไม่พร้อมใช้งาน ให้เลือกสายแพรเส้นนี้นะครับ แบบนี้นะครับ สั่งเป็นสายแพรลำโพงบนไปเขียนนะครับ วิธีเขียนผมมีวิดีโอให้แล้วนะฮะ สวัสดีครับ